HR ทุกๆท่าน ท่านรู้ไหมว่า ปัจจุบัน เรามุ่งออกแต่กฎระเบียบคัดคนเขาทำงาน แต่ว่าทุกคนก็ทนไม่ไหว มีการลาออกบ่อยๆหรือทน หรือบางคนก็ทำงานไม่มีประสิทธิภาพเราพยายามจะออกกฎระเบียบป้องกันนู่นป้องกันเพื่อสร้างศักยภาพ แต่หมดยุคแล้วครับ หมดยุคแล้วครับ ยุคต่อไปนี้ว่าเราจะ ทำให้พนักงานของเรามีศักยภาพอย่างไรเนี่ย เราต้องมีเครื่องมือครับเราจะใช้เครื่องมือแบบเดิมๆใช้จิตวิทยาแบบเดิมๆเนี่ยใช้ไม่ได้กับยุคนี้เพราะคนมันเปลี่ยนไป ทุกคนเปลี่ยนไปการตลาดเปลี่ยนไปการดำเนินชีวิตเปลี่ยนไปการงานเปลี่ยนไป เพราะฉะนั้น HR จะใช้ระบบกฎ ระเบียบวินัยมา จัดสรรคนเนี่ยมันเดือนนี้มันได้ยากมาก วันนี้สถาบัน Pojacademy เรามีเครื่องมือในการปลดล็อก HR ให้มีคุณภาพเลือกคนมาแล้วทำให้สร้างศักยภาพหรือทำให้บริษัทเราอยู่ได้แล้วมาช่วยเสริม ข้าบริษัทจะมั่นคงจะอยู่ได้อยู่ที่พนักงานมีโมเดลสัมพันธ์สำคัญมากสองเลือกมิติเวลาที่เข้ามาช่วยไม่ใช่มาทำร้ายไม่ใช่มีคดีไม่ใช่มาโกงเราหรือมีปัญหาเหล่านี้ซึ่งบางคนมาทำงานเอาทำไปเจอถูกหลอกถูกโกงหรือทำไมลูกน้องไม่โกงตัวเองก็ไปโกงลูกน้องก็ประมาณนี้วันนี้เราจะตัดตอน ปัญหาเหล่านี้ด้วยการใช้เครื่องมืออ่าก็เรียกว่า Pojacademy ดอท คอม หรือคอร์สเรียน หลักสูตร การคัดเลือกบุคลากรเข้าทำงานซึ่งเรามีเครื่องมือหนึ่งเรามีเครื่องมือให้คุณไปใช้ คัดเลือกคนเราไม่ต้องไปนั่ง เทส สิบข้อสามสิบข้อร้อยข้อว่าคนนี้บุคลิกเหมาะสมไม่เกี่ยวเราไม่เรายุคนี้ไม่จำเป็นว่าคุณเรียนมาสายเนี่ยแล้วทำได้ไม่ได้ไม่เกี่ยววันนี้ถ้าเรามีเครื่องมือ Post Test หรือ Pojacademy ในการค้นหาโมเดลและมิติเวลานี่คือทางรอดขององค์กรคุณครับท่านใดสนใจติดต่อทักเข้ามาสวัสดีครับ